รายงานผลหลังใส่สวิตช์ด้านในนะครับ ที่หลุดหายไปแล้วก็แก้ลายวงจรข้างในนะครับ เพราะว่าลูกค้าได้ทำการขูดลายวงจรนะครับ เป็นรอยนะครับ เยอะนะครับ ก็ตรงนี้ก็ได้แก้ลายวงจรแล้วก็ใส่ชุดสวิตช์ใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะก็ ตรงนี้ชาร์จไฟขึ้นสถานะได้ตามปกตินะครับ อันนี้เดี๋ยวจะกดปุ่ม power เพื่อ นี่นะฮะเพื่อจะเปิดแสงไฟนะครับ กดอีกครั้งนะครับนี่นะฮะ ขึ้นแสงไฟหน้าจอนะครับ ก็ตั้งอันนี้ จี พี เอส ก็ทำงานตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ เสร็จเรียบร้อยขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะก็ เป็นวันเวลาปัจจุบันนะครับ จี พี เอส ก็ทำงานนะครับ ก็ตรงนี้ถอดสายชาร์จนะครับ ก็ใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ ก็หลักๆก็คือ ใช้ ของแข็งนะครับ กด นี่นะฮะ ก็ต้องกดระมัดระวังเลยนะครับนี่นะฮะกดสั่งงานได้ตามปกตินะครับ กดปิดเครื่องนะครับ นี่นะฮะกดสั่งกดปิดเครื่องได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ กดเปิดเครื่องนะครับ ก็สั่งงานได้ตามปกตินะครับ หลังที่จากที่ แก้ไขลายวงจรแล้วก็ใส่สวิตช์ใหม่ไปนะครับ ก็ตรงนี้ กดอีกครั้งนะครับ เพื่อให้เปิดไฟหน้าจอนะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติ ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้น นะครับ แล้วก็ ปุ่มโอเคนะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติทุกอย่างพร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ก็ ซ่อม BrytonRider นะครับ ได้ ทุกชนิดนะครับ Garmin Wahoo เอส อาร์ เอ็ม Xpova หรือ PowerTab ก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ ส่วนตรงนี้ลูกค้าก็ไปตัดยางลบอุดเอานะครับ ก็แนะนำว่าอย่าใช้ของแข็งจิ้มอีกนะครับ จิ้มก็ต้องจิ้มให้ถูกตรงสีขาวนี่นะฮะ นี่นะฮะ ก็จะกดสั่งงานได้แล้วก็ไม่หลุดนะครับ ไม่ต้องกดแรงนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ